สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My name is Peach นะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ PERMPE อีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ จะมาสอน ทำ quest นะคะ ก็คือ เป็น quest มีลูกนะคะ ก็คือ quest นี้นะคะทุกคน เราก็ไม่รอช้าเนาะ เราก็เข้าไปในบ้านที่ เรา จะก่อนอื่นนะคะ เราต้องซื้ออันนี้ไว้เนาะ อันนี้เรายังซื้อไม่ได้ เราต้องเข้าไปในบ้านก่อนนะคะ เพื่อทำ quest ไปเรื่อยๆเนาะ โอเค quest มีลูกนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยว มีจดหมายมาบ้านด้วยเลย เราจะให้คู่นี้ทำลูกกัน เป็นคู่รักฝรั่งนะคะทุกคน สองคนนี้เป็นฝรั่ง โอเค ตอนแรกนะคะ เราต้องให้ทั้งสองนะคะ คุยกันนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ 22 XP นะคะ ปั๊บเข้าไป เขาทั้งสองก็ จูบกัน อันดับต่อไปนะคะ ให้เรากดไปที่ อันนี้เนาะ ให้เขาคุยกันนะคะว่า นู่นนี่นั่น เขาก็จะคุยกันนะคะ เป็นคู่รักฝรั่งที่กำลัง พอรักคุยรักคุยกันไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ ข้ามเนาะ โอเค เราก็ผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราสร้างห้องนะคะ เพื่อจะให้ลูก ของเรานะคะ เรามีห้องนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำห้องลูกไว้ตรงไหนนะ โอเค เรามาดูก่อนว่ามันมีที่ว่างตรงไหนบ้าง งั้นเราก็ เอาประมาณ ตรงนี้นะ โอเค ไว้บนหัวเลยละกัน พอเราสร้างห้องแล้วนะคะ เราก็ ไป เขาบอกว่า ให้เราเปลี่ยนวอลเปเปอร์ ให้ครบ 450 นะคะทุกคน แต่ว่า เราลองไปหาวอลเปเปอร์ดูเนาะ วอลเปเปอร์นะคะทุกคน ห้องพ่อแม่สีนี้นี่ เราจะเอาไหนดีนะ PERMPE ว่า เอาที่มันคล้ายๆพ่อแม่ดีกว่า เอาสีนี้แล้วกัน ลูกเราจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ยัง มันก็ยัง ก็นั่นแหละ มันก็ได้หมด เราก็ซื้อไปเลยนะคะทุกคน เราก็จะผ่านอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าPERMPEยังทำไม่เสร็จ ขอทำแป๊บหนึ่งนะ ห้องลูกนะคะ เราจะเอาพื้นสีนี้แล้วกัน ดูเรียบมากเลยอะ ห้องลูกไม่ต้องทำประตูก็ได้นะคะ เราจะเชื่อมจากห้องพ่อแม่ไปหาห้องลูกดีกว่า เพราะว่าเด็กนะคะ ถ้าเราล็อกไว้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้อะ โอเคนะคะ นี่นะคะก็คือห้องลูกของเรา เราทำเชื่อมไว้กับห้องของเราเองนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ให้ทุกคน อ่าน magazine นะคะทุกคน ให้ทุกคนอ่าน magazine แต่ว่าของเราไม่มี magazine เลย เพราะอย่างนั้นนะคะ เราก็ต้องจัดจ้านในย่านนี้ค่ะทุกคน ซื้อใหม่ ด้วยความที่ magazine มันอยู่ตรงไหนอะ เราต้องหาก่อน อยู่ไหนนะ อะไรล่ะ ยังไม่เห็นเลย โอ้ magazine อยู่ตรงไหนคะทุกคน เดี๋ยวขอเวลาหา magazine นะคะ เราเอาไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ เอ้า magazine เราอยู่ตรงไหนอะ ทุกคนคะ เราหา magazine ไม่เจออะ มันอยู่ตรงนี้นี่เองทุกคน เราก็เนี่ย มันอยู่ตรงกับพวกโซฟาอะไรพวกเนี้ย เนี่ยนะคะ magazine เราก็กดซื้อแล้วก็เอาไว้ที่ไหนก็ได้ที่มันจับง่ายๆหน่อย พอเราซื้อ magazine เสร็จแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ซิมของเรารู้เรื่องการแบบ รู้เรื่องเกี่ยวกับการมีลูก เรียนรู้อะไรพวกนี้นะคะ ให้เรากดที่ magazine นะคะ เพื่อจะให้พวกเขาเรียนรู้นะคะ อันนี้นะคะ 25 XP เนาะ เพื่อจะเป็นการเข้าใจง่ายๆ เราก็จะดูตามเลขอันนี้ละกัน กดตรงนี้นะ ปั๊บ เข้าไป แล้ว ฝรั่งของเราก็จะ มาอ่านแมกกาซีนนะคะ เราตามมาดูกันว่า นี่นะคะ ฝรั่งของเรานี่เป็นฝรั่งที่แบบชอบอะไรแบบนี้เนาะ การแต่งตัวก็จะ เหมือนไปว่ายน้ำอะ แต่จริงๆก็อยู่บ้านน่ะทุกคน <laughs> โอเค แล้วก็ ข้ามเลยละกัน โอเคนะคะ นี่ก็ เสร็จไปอีกขั้นตอนนะคะ ต้องขออภัยในความเสียงดังด้วยนะคะ เพราะว่าPERMPE quest อยู่ท่ามกลาง คนเยอะแยะเลย โอเค ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนกดที่เตียงนอนนะคะ เพื่อจะให้พวกเขาได้ พักผ่อน เป็นการพักผ่อนนะคะทุกคน แล้วก็กดเข้าไปที่เตียงนอนเลย ทีนี้นะ ให้เรากดคำว่าอันนี้นะคะ 550 XP นะคะ 550 XP กดเข้าไป ครับ ก็จะมีคนใดคนหนึ่งเดินมานอน เขาก็ สงสัยกำลังเดินมานะทุกคน นี่ไง ก็คือ เป็นไมเคิลนะคะที่นอน ไมเคิลของเราเป็นคนนอนนะคะ เราก็ให้ไมเคิลข้ามไปเลย โอเค ไมเคิลนอนแล้วนะคะ ทีนี้นะคะให้ทุกคน ไปกดที่ทีวี เพื่อจะให้ น้องๆฝรั่งของเราเรียนรู้นั่นแหละ กดที่ทีวีนะคะ แล้วก็ ให้ทุกคน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ ตอนเรานอนทำไมมันไม่ผ่านขั้นตอนนอนอะ ทุกคน เราก็ว่าเราทำถูกอยู่นะ ขั้นตอน อ่านแมกกาซีนเราก็ผ่านไปแล้ว ขั้นตอนนอน เปมเป้ว่าเปมเป้ก็ทำถูกนะ ทำไมมันยังไม่ขึ้น quest อะเดี๋ยวขอลองนะคะ จะลองให้หมดทุกอันเลยคอยดู ทำไมยังไม่ขึ้น quest ถ้ามันยังไม่ขึ้นเราก็ลอง งั้นก็คงแสดงว่าเปมเป้ทำถูกแล้ว ก็ทำถูกแล้วแหละทุกคน แต่ว่ามันไม่ขึ้นเอง โอเค ให้ทีนี้นะคะ ให้เราไป กดที่เครื่องทำกาแฟ บ้านทุกบ้านต้องมีเครื่องทำกาแฟ แต่บ้านเปมเป้ไม่มี เพราะงั้นเรา เอ้า กดผิดที่เฉยเลย เพราะงั้นนะคะ เราก็ต้องซื้อเครื่องทำกาแฟมาติดบ้านไว้นั่นเอง เราจะไปซื้อเครื่องทำกาแฟกันเลย มันต้องอยู่ตรงนี้เลยทุกคน เครื่องทำกาแฟของเรานะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ค่ะ ของเรายังไม่ เดี๋ยว ผิดอันแล้วแก เราผิดอัน เครื่องทำกาแฟอันนี้ เมื่อกี้เราผิดอันนะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็ซื้อเครื่องทำกาแฟ แล้วก็เอามาจัดวางไว้ตรงที่เราจะสะดวกนะคะ ในการใช้มัน แล้วก็ ไหนแหละ นี่นะคะ เครื่องทำกาแฟ เรากดเข้าไปเลย ทีนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ กดที่อันนี้นะคะ 12 XP ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษได้ก็คือดูตามภาษาอังกฤษนะ กดเข้าไปเลย ก็จะดึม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  เรา โอเค เราก็ผ่านอีกขั้นตอนแล้วนะ ต่อไปนะคะ ให้ดูทีวีนะคะ เป็นการเรียนรู้อีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เพราะว่า น้องๆหลังของเราคงยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการมีลูก กดตรงนี้นะทุกคน แล้วก็กดอันนี้นะ 44 XP ไม่งั้นก็ดูตามภาษาอังกฤษเนี่ย โอเค กดเข้าไปเลยค่ะ กดปั๊บ รอน้องๆของเราเดินมา น้องหลังของเราเดินมาดูหนังแล้ว ดูทีวีนะคะ เพื่อเป็นการเรียนรู้เนาะ แล้วนางไปดูอะไรทางนั้นเนี่ย เฮ้ยแก ทีวีทางนี้ ดูอะไรแล้วก็ขำคนเดียวนะ โอเค เราข้ามไปก่อนแล้วเราจะไม่ขายหัวเราะนะ เราจะเอาสาระล้วนๆนะคะ ปะ โอเค แล้วก็ผ่านไปอีกขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราทำร้านขายของเด็กนะคะ เราต้องสร้างร้านขายของเด็กนะคะ เพื่อที่เราจะซื้อเปลเด็กนะคะ นี่นะคะ กดเข้าไปแล้วก็ซื้อเลย โอเค แล้วก็ผ่านอีกขั้นตอนนะคะ ทีนี้นะคะ ขั้นตอนสำคัญเลยของเราจะซื้อเปลเด็ก เราจะเอาตามโทนสีบ้านแล้วกันเนาะ เพราะว่า ก็เราก็อยากให้มันแมทกันนะ ก็เราเอา อันนี้แล้วกัน โอเค ของเล่นให้ลูกด้วยไหม ไม่เอาดีกว่า อันนี้นะคะ ซื้อเปลเด็กเรียบร้อย เราผ่านอีกขั้นตอนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราเข้าไปในบ้าน เอ้า เข้าผิดบ้านเฉยเลย ทำไมมือนี่เลื่อยเลยนะเนี่ย เราจะไปบ้านของ ฝรั่ง ฝรั่งไมเคิลกับ อารีน่านะคะ นี่เราจะไปซื้อเปเด็ก เปเด็ก เปเด็ก เราได้มาฟรี ไม่สิ เราซื้อเมื่อกี้ค่ะทุกคน เอาไว้ ตรงนี้ โอเคนะคะทุกคน อันนี้คือเราได้มาฟรีแล้วนะคะ เห็นไหม คือเราทำแล้วไง เราทำ quest แล้วเราก็ วูฮูกันเรียบร้อยแล้ว ก็คือวูฮูกันก่อนหน้านี้ เราก็จะได้ลูกมานะคะ ถ้าเราทำ quest นี้นะคะ ได้มาฟรีๆก็คือลูกที่เราทำขึ้นมานะคะ ไม่ใช่ลูกที่เราซื้อมาเนาะ โอเค เราก็กดเข้าไปแล้วก็นี่เห็นไหม เราก็จะไม่ได้เสียตังค์เลย เพราะว่าเป็นลูกที่เราปั๊มกันมาเองนะ โอเค โอ้ย แล้วก็ นี่นะคะ เดี๋ยวขอเวลาแต่งตัวให้ลูกดีกว่า โอเคค่ะทุกคน เราก็แต่งตัวแต่งหน้าทำผมให้ลูกของเรานะคะ โดยการเราตั้งชื่อว่าไมลีน่านะคะ ซึ่งคำว่าไมมาจากคำว่าไมเคิลนะคะ ส่วนลีน่าก็คือมาจากชื่อของแม่ก็คืออารีน่านะคะ แล้วก็มารวมกันเนาะ แล้วก็คือได้นามสกุลของแม่เฉยเลยอะ ทำไมไม่ได้นามสกุลของพ่อนะ โอเค เราก็กดตกลงนะคะ เราได้ลูกของเรามาแล้วนะ ลูกฝรั่งนะคะทุกคน เราปั๊มลูกฝรั่งสำเร็จอะ คือภูมิใจไหมแก ภูมิใจอะ นี่นะคะ เราก็ผ่าน quest เรียบร้อยนะคะทุกคน เห็นไหม เห็นไหมคะ เราผ่าน quest ไปแล้ว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่PERMPEลงนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตามนะคะ ถ้าคลิปยังไม่ดีพอนะคะ PERMPEก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ